อ่ะไปกันที่
ค่ะ คุณผู้ชมขาลงใต้กันนิดนึง
ตลอดออนแอร์
ค่ะ
นะคะกิจกรรมอยากเอาภาพมาให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูด้วยว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้ไปเราไป
ครับ
ค่ะ
ทำกิจกรรมเยอะเหลือเกินนะคะนี่เราลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะอันนี้เป็นการลงพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะคนหน้าจอช่อง9แต่เราชวนคนบันเทิงน้องนัทน้องดิวอย่างเงี้ยไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยต้องบอกว่าหลายคนคิดว่าภาคใต้น้ำลดแล้วลดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยลดแล้วแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ ก็ยังมีบางพื้นที่น้ำท่วมขังอยู่นะครับก็มีมาตังระดับดาวเอิ้นขวัญวรัญญานะครับก็2รายหลังเนี่ยนะครับเอิ้นขวัญกับนัทเนี่ยเขาก็ร่วมหุ้นกับแฟนคลับนะครับได้เงินประมาณ
ขังจึงเลย
200,000 กว่าบาทช่วยกันซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
เนี่ยเขา ทำถุงนี้เต็น
ทำถุงเองเลย
ทำถุงที่เห็นเนี่ยเป็นเงินของแฟนคลับของ
เออ
ชื่อถุงกำลังใจนะครับไปมอบให้ถึงมือชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขณะเดียวกันผู้สนับสนุนใจดีของตรอนออนแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มรวมทั้งชุดชั้นใน
คุณนัท
ใช่
บรรจุใส่ถุงยางชีพนำไปแจกจ่ายให้สาวน้อยสาวใหญ่ให้ได้มีชุดชั้นในตัวใหม่ไว้ใส่เพราะบางคนถ้าไม่เป็นผู้หญิงนี่ไม่เข้าใจนะ
แล้วใครจะบริจาคล่ะถ้าไม่ใช่เขา
เวลาคน
ใช
อะนะ
อาจารย์ขาเวลาคน
่
เออ
หล่อคนสวยไปมอบถุงยังชีพหรือถุงกำลังใจที่เราว่าเนี่ยนะคะอย่างน้องตัวอย่างเงี้ยอย่างน้องดริมอย่างเงี้ยต้องบอกว่าพอเราไปแล้วเขาไม่ได้ให้แค่
อืม
ของนะคะแต่รอยยิ้มความหล่อเนี่ยมันนำให้สาวๆเนี่ยมีกระชุ่มกระชวย
ค่ะ คลายทุกข์คลายโศ
ใช
ก
นี่ไงเห็นไหม่เด็กๆก็ happy ผู้ใหญ่ก็
ค่ะ
happy มีความสุข
คือพอเราลงพื้นที่นะอาจารย์
ค่ะ
ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันสถานการณ์มันคลี่คลายแต่หลายบ้านก็ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มอยู่เป็นจำนวนมากนะ
นั่นเห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ เห็น
ที่ติด
โอ้
ไหม
จอเนี่ยที่โผล่มานิดนึงนะครับคุณนิดค่ะพี่นิดค่ะพี่นิดวาโก้คนนั้นนะคะเป็น
อ๋อ
ค่
ผู้บริหารวาโก้
นะฮะ
ะค่ะค่ะ
ค่ะลงไปแจกลงไปเอาของไปให้ด้วยตัวเองเลย
อ๋อ จ้ะเดี๋ยวไปฟังเสียงตัวแทนศิลปินสักหน่อยนะครับถึงกิจกรรมที่ผ่านมาครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยค่ะพี่นิดค่ะ
มีใครเคยลงมาแล้วบ้าง
ยังเลยยังเลย
ยังไม่เคยลง ใช่ไหมมาเห็นกับตาแล้วเป็นไงบ้างพี่นัท
จริงๆวันนี้ที่เห็นนะครับจริงๆรู้สึกดีที่เห็นหลายๆคนยิ้มแย้มได้ละมีเล่นมุกมีอะไรกับพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับผมแต่ก็เท่าที่เห็นก็คือเท่าที่ทราบก็คือเหมือนเขายังต้องการความช่วยเหลืออยู่ยังมีสิ่งของที่จำเป็นอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มผ้าเช็ดตัวที่ยังขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เรานำมามอบให้นอกเหนือจากสิ่งของวันนี้ด้วยก็คือกำลังใจจากพวกเรานั่นแหละกำลังใจจากเราเป็นตัวแทนนะกันตัวแทนของคนกรุงเทพหรือคนหลายๆที่ทั่วประเทศไทยส่งกำลังใจมาที่นี่เหมือนกันนะครับ
หนึ่งอย่างของการให้กำลังใจคือการร้องเพลงให้ฟังด้วย
อ่า
นะเดี๋ยวทุกคนจะได้มีโอกาสขึ้นเวทีร้องเพลงในกิจกรรมตลอดออนแอร์ของเราด้วยโดยเฉพาะ
ใช่ วันนี้เห็นรอยยิ้มเห็นความสนุกสนานงั้นมอบเพลงจังหวะเร็วๆให้แล้วกันนะคะเอาเพลงหนูนะ
ไหนลองซิ ครับ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
ทัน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 
อยากเป็นแฟนอาย
ปรบมือ
นะ
แม่
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ ถ้าเป็นศิลปินนะบอกปุ๊บทำปั๊บร้องเดี๋ยวนั้น่เลยนะน่ารักมากค่ะ
ใช นะครับ กิจกรรมตลอดออนแอร์ครั้งที่ 11 นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นตราสามแม่ครัวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชนะครับผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีซูซุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าและศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชและครั้งต่อไปตลอดออนแอร์ครั้งที่
ค่ะ
12 เราจัดขึ้นวันที่ 4 มีนาคมนะครับที่นครสวรรค์ก็รอกันไปด้วย
ค่ะและนอกเหนือจากสิ่งที่มีภาคบันเทิงมีคนหน้าจอช่อง
ค่ะ
9 ไปแล้วนะคะ อีกหน่วยงาน 2 หน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับอสมทในแง่ของการทำให้ภาคประชาและก็รัฐคือประชาชนเนี่ยนะคะแล้วก็รัฐเนี่ยได้ร่วมมือกันก็คือสปสชนะฮะแล้วก็ธกสส
ค่ะ
ครับ
ปสชคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรผู้บริหารระดับสูงนะฮะลงเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชด้วยกัน
ค่ะ
นี่เราก็ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับที่หมู่บ้านบางสะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมีอยู่กว่า200ครัวเรือนนะอาจารย์อยู่ที่ตำบล
ก็ไป
อืม
คลองกระเบืออำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็วางแผนฟื้นฟูเยียวยาผู้ป่วยนะครับหลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่นะครับ
คือต้องบอกว่าการลงไปเนี่ยท่านอภิรมย์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการ ของธนาคารเนี่ยต้องเข้าไปพื้นที่เพื่อจะดูความเดือดร้อนของเกษตรกรนะที่คุณหมอนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอเนี่ยก็เป็นคุณหมอจากตัวแทนของสปสช.คือนายแพทย์ประจักษ์วิทย์เล็บนาคเป็นรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมคุณตาเขาไป28นะคะ28ผู้ป่วยที่นอนติดเตียงคุณผู้ชมขา
ค่ะ
ไปช่วยเหลือพวกเขาเพราะอะไรน้ำท่วมไปโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ป่วยนอนติดเตียงเขาบอกว่าบางคนเนี่ยถ้าป่วยเป็นโรคไตเนี่ยพร้อมตายอย่างเดียวนะคะถ้าไม่ฟอกไตเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเอาเจ้าหน้าที่ลงไปสปสชเนี่ยเอาเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลถึงบ้านก็
อืมใช่
ใช่
ไปหลายท่านนะคะอย่างเช่นคุณตาวัย 81คุณตาเจริญ
นี่ อาจารย์คิดดู เนี่ยรถเราลุยเข้าไปเนี่ยรอบข้างเนี่ยน้ำยังท่วมขังบางจังหวัดรถ
ใช่ ไม่แล้วเขาจะออกมาได้ยังไงเขาก็ต้องติดอยู่
ก็คิดดูจะฟอกไตยังไงยาล้างไตจะมีไหมเนี่ยเราก็ต้องลุยกันเข้าไปช่วยนะครับเนี่ยคุณตาเจริญสุขคุ้มอายุ
เออ
81 ปีเนี่ยติดเตียงเป็นโรคชราอัมพาตนะครับไม่มีโรคประจำตัวอื่นเลยนะครับแต่ก็ข้อต่อต่างๆมีการติดแข็งแผลกดทับเล็กน้อยก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็
อาจารย์รู้ไหมคะคุณตาเห็นพวกเราคณะเนี่ยลงไปเนี่ยนะคะร้องไห้น้ำตาไหล
ติดเตียงมา 4 ปี
โอ้ดีใจไง
ร้องไห้คุณตาร้องไห้บอกว่ามาเยี่ยมเหรอดีใจจังเลยคือคุณตาอายุ81เนี่ยพูดได้แต่เดินไม่ได้เพราะเป็นอัมพาตนะคะ
คือไปไหนไม่ได้นะอาจารย์ผมถามลูกหลานที่อยู่เนี่ยน้ำท่วมก็นอนอยู่กลางน้ำนะอาจารย์คือดีว่ามันเทื่อมไม่ถึง
ก็จะให้ทำ
ขา
บ่อ
ยังไงล่ะ
เตียงก็เต็มไปด้วยน้ำนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายต่อไปนะครับรายที่2คุณตาเมียดมีเถือนนะครับอายุ 78 ปีผู้ป่วยติดเตียงมีโรคประจำตัวหลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูงช่วยเหลือตัวเองได้เล็กน้อยนะครับทำกายภาพบำบัดตลอดเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวแต่ด้วยสภาพร่างกายไม่อำนวยนะครับไม่สามารถเดินทางไปได้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับมีภรรยาดูแลคนเดียวก็ใช้เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุก็ค่อนข้างลำบากนี่อีกรายหนึ่งครับเป็นคุณยายนะครับผู้หญิงคุณยายเวียงถนอมชูอายุ
ค่ะ
84 ปีติดเตียงเหมือนกันมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงหลอดเลือดสมองมีแผลกดทับที่ด้านหลังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่กับลูกที่บ้านนะครับมีอาชีพค้าขายเล็กน้อยทั้ง3รายนี้นี่เป็นกรณีตัวอย่างที่ชี้ชัดถึงปัญหา การป่วยของผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมีความลำบากอยู่แล้วต้องเจอกับภัยน้ำท่วมอีก
และพอน้ำท่วมไงต้องไปดูแลอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขา
อืม
เห็นไหมคะว่าอย่างน้อยคนไทยเรายามแก่ยามเฒ่าเรายังมีหน่วยงานที่มาดูแลเรา
ใช่ค่ะ
นี่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะเพราะฉะนั้นแก่ไป
เดี๋ยวเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ
ต้องติดต่อสปสช.ไว้นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เตรียมพร้อมเหรอฮะ
เตรียมพร้อมค่ะ
อ๋อนะครับก็คุณหมอประจักษ์วิทย์เล็บนาคท่านรองเลขาธิการสปสช.ก็เผยว่าคุณหมอทีมคุณหมอทั้งหลายเนี่ยการนำกำลังใจไปความรู้ไปถ่ายทอดให้ญาติผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากนะครับก็ตอนนี้ก็รวบรวมรายชื่อผู้ป่วยติดเตียงไว้เพื่อเกิดกรณีฉุกเฉินก็จะช่วยเหลือได้ทันจะได้ฟื้นฟูเยียวยาได้ทันนะครับ
ค่ะไปฟังเสียงคุณสัมภาษณ์คุณหมอสักนิดหนึ่งนะฮะส่งตรงมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
เชิญครับ
มีความลำบากหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภัยธรรมชาติซึ่งมันมี มาเรื่อยๆ แต่ไงก็ตามความทุกข์ยากความลำบากเนี่ยมันก็ต้องการการบรรเทา นี้สปสช.ก็ เรามีการ ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะช่วยดูแลคนที่ลำบากในการที่ออกไปข้างนอกเขาเรียกว่าติดบ้านติดเตียงอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีเรียกว่า ข้อมูลของคนไข้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะรู้ว่าอย่างบ้านนี้เนี่ยก็จะรู้ว่า มีคนที่ติดเตียงอยู่ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันยาอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับวันนี้ก็มาก็ ส่วนที่ขาดเหลือส่วนที่ขาดไปนะครับ อย่างเช่นเรื่องของที่นอนลม เรื่องของรถเรื่องของเตียงเนี่ยเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั้งว่าธกสหรือโมเดิร์นไนน์เนี่ยก็มาช่วยกันนะครับ คือระดมทรัพยากรสปสช.เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของ การให้ยาหรืออะไรพวกนี้กับกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องความช่วยเหลืออย่างอื่นนั้น การมารวมกันเนี่ยเห็นว่าเรามาเห็นว่าเขาขาดอะไรเนี่ยก็มาได้ทันทีเลยเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานมาต่างคนต่างก็เอาสรรพกำลังมาช่วยกัน ก็รู้สึกดีนะครับในการที่คนเรามาช่วยกันอย่างนี้นะครับ
การเดินทางของคุณหมอและคณะของอสมทรวมถึงธกสด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยนะคะเห็นเราไปเนี่ยถึงกับร้องไห้อาจจะสื่อสารพูดไม่ได้พูดด้วยความที่ว่าป่วยและพิการแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะกำลังใจไปถึงทุกคนมีความสุขนี่คือหน้าที่จะต้องช่วยกันค่ะพวกเขาหนีน้ำไม่ได้อะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมครับตกบันเทิงเวลาหมดแล้วแต่เดี๋ยว
ใช่
5:15 ผมกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกรอบหนึ่งยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บพบกับคู่หูคู่ศักดิ์ที่เราปล่อยตัวอย่างไปเมื่อกี้แหละแล้วลองพิสูจน์กันดูซิที่คุณผู้ชมด่าอาจารย์มาเนี่ยไม่รู้จะด่ายังไง
ค่ะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะตกมันบันเทิง
โอ้ย ค่ะ
4:15 ช่อง 9ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ